ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติบันดาลสั่งให้เกิดแก่เจ็บตาย ธรรมชาติกำหนดให้ยิ่งเด็กเท่าไรยิ่งหลับดีเท่านั้น ยิ่งแก่มากเท่าไรยิ่งหลับไม่ดีมากเท่านั้น คนแก่หลับไม่ดีหลับน้อย เพราะธรรมชาติสั่ง และยังสั่งอีกด้วยว่าให้เข้าใจผิด คนแก่จึงเข้าใจผิดว่าหลับดีแล้ว ทั้งที่หลับไม่ดี หลับน้อย อยากฝืนธรรมชาติ อยากสุขภาพดี ต้องเข้าใจให้ถูก ธรรมชาติต้องการให้เด็กเติบโตเป็นหนุ่มสาว เพื่อสืบลูกสืบหลาน แก่แล้วต้องตาย เลือกเอาว่าจะทำตามคำสั่งธรรมชาติหรือไม่